หลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวสมุทรสงคราม มายาวนานหลายชั่วอายุคน เป็นพระพุทธรูปโบราณสมัยอยุธยา ปางอุ้มบาท หล่อด้วยทองสำริดมีความสูง 167 เซนติเมตร หลวงพ่อบ้านแหลม ปรากฏในตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำกล่าวไว้ว่า ชาวบ้านแหลมได้ลากอวนหาปลาและลากติดองค์พระพุทธรูปนี้ขึ้นมาด้วย จึงได้อัญเชิญขึ้นเรือเมื่อมาถึงด้านหน้าวัดศรีจำปา ได้เกิดฝนตกหนัก พระพุทธรูปได้เคลื่อนตกลงแม่น้ำชาวบ้านแหลมช่วยกันดำน้ำค้นหาหลายวันก็ไม่พบ ชาวบ้านศรีจำปาทราบข่าว จึงช่วยกันค้นหาจนพบพระพุทธรูป และอัญเชิญประดิษฐานที่วัดศรีจำปา ชาวบ้านแหลมทราบข่าว จึงจะขอพระพุทธรูปคืน แต่ชาวบ้านศรีจำปาไม่ยอม ใช้เวลานานจนตกลงกันได้ว่า ให้ประดิษฐานที่วัดศรีจำปา แต่ขอให้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่เป็นวัดบ้านแหลม เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่ชาวบ้านแหลมที่ได้ค้นพบแต่แรก ต่อมาวัดบ้านแหลมได้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง จึงได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า วัดเพชรสมุทรวรวิหารจนถึงทุกวันนี้ครับ หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวสมุทรสงคราม และเคยมีการจัดสร้างวัตถุมงคลครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2460 เป็นเหรียญรูปไข่ มีพระเกจิร่วมปลุกเสกหลายรูป เช่น หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย หลวงพ่อตาดวัดบางวันทอง หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมเป็นต้น